ยังอยู่ที่เรื่องของบุญบั้งไฟค่ะ ผู้คนล้นหลามนะคะจากทั่วทุกสารทิศค่ะต่างก็หลั่งไหลมาชมการจุดบั้งไฟตะไลล้านที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ปลัดจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะโอ้โหคนเยอะมากนะคะ
ค่ะ
มารอมาชมการจุดบั้งไฟตะไลล้านขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะที่บริเวณลานจุดบั้งไฟตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายค่ะปีนี้พิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านส่งบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านจุดในงานครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็นับเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะน้องสุคุณผู้ชมคะที่มีบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านจากเดิมเนี่ยบั้งไฟตะไลล้านจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณสิบล้านเท่านั้นเองนะคะแต่ปีนี้พิเศษยี่สิบล้านมีนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆรวมถึงชาวต่างประเทศนะคะก็ให้ความสนใจมาร่วมชมกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ อ่ะแม่สวยงามค่ะพี่นกเมื่อกี้จุดแล้วก็บินขึ้นท้องฟ้า
ค่ะ นาซาต้องมาดูงานที่บ้านเรานะคะ <laughs> หรือเราไปดูงานที่นาซา
ซึ่งการจุดบั้งไฟตะไลล้านกุดว่านะคะนับเป็นงานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานค่ะ
ค่ะ
ปีนี้นะคะมีการจุดบั้งไฟแสนหกสิบบั้ง บั้งไฟสองล้านสองบั้ง บั้งไฟสิบล้านของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนหนึ่งบั้ง แล้วก็บั้งไฟตะไลยี่สิบล้านค่ะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์โดยการจุดบั้งไฟแต่ละบั้งนะคะได้เรียกเสียงชื่นชมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ แม้ว่าบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านจะจะขึ้นไม่สุดนะคะ แต่ก็
ค่ะ
ขึ้นได้อย่างสวยงามค่ะ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เขาก็ได้ส่งเสริมภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้าน ให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของกาฬสินธุ์อีกด้วยค่ะ อีกทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและกิจกรรมการท่องเที่ยว เช่นนี้ในปีหน้าอีกแน่นอนอ่า
โอ้อยากไปเที่ยวมากๆเลยค่ะปีหน้าจองนะคะจองหนึ่งที่นั่งเดี๋ยวไปชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ